สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเช้าวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายนนะคะ น้องจูโน่ก็มาชักธง ตามปกติเนาะ ตอนนี้ผูกธงอยู่นะคะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ขึ้นแล้วนะคะ น้องจูโน่ชักด้วย ร้องด้วยนะคะ เหนื่อยเลยนะคะ เสาใหญ่นะคะ เชือกเส้นใหญ่มาก ใช้แรงเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องจูโน่กำลังผูก ธงชาติอยู่นะคะ เพื่อนๆเห็นน้องจูโน่ไหม น้องจูโน่ไหมน้องจูโน่กำลังผูกธงชาติอยู่เลย น้องจูโน่กำลังผูกธงชาติอยู่เลย วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ที่ศาลากลางเขามีตลาดนัดนะรถก็เลยเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าเวลาปกติรถจะไม่เยอะขนาดนี้นะ เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูโน่ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ